นาราถูกรางวัล สอง ล้าน หลังซื้อเลขอายุ ยี่สิบสาม หมดไป สอง แสน ออกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน โดยรางวัลที่ หนึ่ง ได้แก่หมายเลข เก้าสองเก้าสามสามสอง ส่วนรางวัลเลขท้าย สอง ตัวคือหมายเลข แปดสาม ด้านรางวัลเลขท้าย สาม ตัวคือ สองหนึ่งศูนย์ และ หกศูนย์สี่ และรางวัลเลขหน้า สาม ตัวคือ สองเก้าแปด และ เจ็ดสองห้า ซึ่งล่าสุดนาราเครปกระเทยเก็บอาการดีใจไม่อยู่ ออกมาไลฟ์สดกรีดลั่นรถ พร้อมกับบอกเล่าความรู้สึกว่าทุกคนดีใจมากแบบร้องไห้ไม่ออกเลย จากที่ไม่มีอะไร โดยงวดนี้ถูกหวยล้านกว่าบาท มาจากเลขอายุ ยี่สิบสาม ปีของนาราเอง จึงซื้อเลข สองสาม และ สามสอง ปรากฏว่าถูกรางวัลทั้งหมดเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ซึ่งหากลบที่ซื้อไป สองแสน กว่าบาท ก็ยังได้กำไร หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ อย่างไรก็ตามหลังจากโพสต์คลิปนาราก็โพสต์ข้อความอีกครั้งระบุว่า นาราถูก สอง ล้านบาท ขอบคุณทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ